เปิดวาร์ปมอใหม่ที่ไม่ใช่มอเก่านะคะ อยากเกิดก็เปิดมาและถูกจับตามองทันทีนะคะ หลังที่คนตาดีเห็นพี่สงนะคะควงสาวมอใหม่ที่ไม่ใช่มอเก่าย่างช่องนนทรีนะคะแล้วก็มีคำใบ้ออกมาว่าคนที่พี่สงควงนะคะเป็นสาวมอน้ำแดงก็ทำเอาคนเนี่ยเชื่อมโยงมาที่มายนภัสสีเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะที่เราคุ้นชื่อกันว่ามายอุทัยทิพย์และล่าสุดนะคะใน TikTok เนี่ยมีการแชร์ภาพของหนุ่มสงกรานต์นะคะขณะไปตีกอล์ฟในงานหนึ่งซึ่งมีนักแสดงสาวร่วมเฟรมด้วยนะคะก็คือมอมายนภัสสีนะพร้อมใส่เพลงแฟนใหม่หน้าคุ้นและข้อความด้วยนะคะว่าเขาอาจจะแค่ไปซื้อน้ำเต้าหู้เองก็เกิดปรากฏการณ์ที่ชวนงงมากนะคะแม้ว่าจะยังไม่ชัดในความสัมพันธ์ของสาวไม้ที่ถูกโยงว่าเป็นมือที่ 3 หรือไม่อย่างไร แต่กลายเป็นชาวเน็ตนะคะจะมาเชื่อมโยงเห็นพร้อมต้องกันนะคะต่างแห่มาเชียร์อย่างถล่มทลายเชียร์มอใหม่มอไม้มากกว่ามอเก่าอย่างมากมายนะซึ่งสาวมอใหม่มอไม้นภัสสีเจ้าของตำแหน่งมิสอุทัยทิพย์เฟรชชี่ไอดอล2008นะคะเธอเนี่ยโลดแล่นในวงการบันเทิงมีผลงานมากมายนะคะปัจจุบันนะคะเธอเป็น CEO เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะเพราะว่าสาวมอใหม่มอไม้เนี่ยเธอมีดีกรีปริญญาโทจากวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการนะคะสาขาวิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะบอกเลยว่าปังสุดๆดีกรีไม่ธรรมดานะคะสวยเก่งการศึกษาดีถึงว่าทำไมมีแต่คนเชียร์มอใหม่